คาร์โบไฮเดรตแบบไหนที่เป็นอาหารของ มะเร็ง ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงอาหารมะเร็งอีกนะ แต่ว่าไม่ใช่หมวดโปรตีนและเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตแบบไหนที่เป็นอาหารของ มะเร็งนะคะ เมื่อคลิปก่อนเนี่ยพูดถึงเรื่องนมไปแล้วมันไม่ครอบคลุมนะ เดี๋ยวขอพูดนะว่าเกี่ยวกับเรื่องของนมรวมถึงผลิตภัณฑ์นมทุกชนิดเลยนะ แล้วก็ที่เอาไปใส่ในช็อกโกแลต ใส่ในขนม ใส่ในน้ำอะไรก็ตามแต่นี่แหละ มันที่มันเป็นผลิตภัณฑ์นมเนี่ย มันก็ ไม่ดีนะกับคนที่เป็นมะเร็ง อันนี้เป็นข้อมูลไม่ต้องเชื่อเนะบอกว่าไม่ต้องเชื่อแต่ว่าฟังเอาไว้นะ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องอาหารมะเร็งที่อยู่ในโหมดของ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้ง แป้งเนี่ยนะคะเพื่อนๆโดยสภาพของแป้งพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเพื่อนำไปเป็นพลังงานเนาะ ต่างจากเวลาที่เขากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย ร่างกายไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลนะ ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงานได้เลย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยจึงเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ กินแล้วนำไปใช้เป็นพลังงานได้เลย แต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาหารมะเร็งในโหมดของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้ง แป้งที่เป็นอาหารมะเร็งคือแป้งแปรรูปเพื่อนๆ พวกขนมปังขัดขาวนะ อาหารแปรรูปที่เป็นแป้งแปรรูป รวมถึงโปรตีน แม้แต่จะเป็นโปรตีน อันนี้เราไม่พูดถึงเนื้อสัตว์นะ เราพูดถึงคาร์โบไฮเดรต ที่แปรรูปก็คือพวกขนมนมเนยทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เส้นขาว แป้งขาว อันนี้คือมันอาจจะไม่ได้กระตุ้นมะเร็งแบบว่าชนิดฉับพลันทันทีจี๊ดจ๊าดแต่เนี่ยจะบอกให้มันไปทำให้เซลล์ของร่างกายอักเสบนะคะ คนที่ไม่ได้เป็นมะเร็ง คนที่เป็นหัวใจเป็นโรคเรื้อรัง เป็นเบาหวาน เป็นไมเกรน เป็นทุกโรคเนี่ย ก็ทานคาร์โบไฮเดรตแบบนี้ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ไปก่อกวนทำให้เลือดของเราเป็นกรดทำให้เซลล์อักเสบ เพราะว่าแป้งขัดขาวคาร์โบไฮเดรตเนาะที่มันมีการแปรรูปโดยการ ใช้กระบวนการทางอุตสาหกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อที่จะมีสารกันบูดทำให้มันขาวทำให้มัน รสชาติดีขึ้น สมมุติว่าเส้นสปาเกตตี้เนาะเส้นหมี่ขาวเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่อะไรทั้งหลายมาม่าอะไรพวกนี้นะคะ คาร์โบไฮเดรตแบบนี้รวมถึงขนมปัง ทุกชนิดเกี๊ยวอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเป็นมะเร็งไม่ควรกินเหมือนกันนะคะ ในหนังสือครัวไร้ผงชูรสเนี่ยเนก็อธิบายไว้เหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นวิชาอาหารนะคะเพื่อนๆ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่า จำง่ายๆนะหลักเกณฑ์ที่จำง่ายที่สุดก็คือว่า จำเอาไว้ว่าพวกอาหารแปรรูปอะค่ะที่ไม่ใช่ธรรมชาติเดิมๆเนี่ย เส้นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มันกินแล้วมันจะให้ความเขาเรียกว่าพลังงานอย่างรวดเร็วกินแล้วจะรู้สึกเหมือน อิ่มเร็วอะแต่อิ่มไม่ทนมันต่างกับแป้งที่เป็นหัวมันหัวเผือก ฟักทองกินแล้วเหมือนไม่รู้สึกว่าจะโดนแบบ มันไม่จืดเข้าไปนะมันต่างกับเวลาที่เรากินแป้งขาวเส้นขาวหรือพวกน้ำตาลน้ำตาลนี่มันก็คือแป้งนะคะเพื่อนๆเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ สกัดมาเป็นแบบจากข้าวโพดหรือว่า จากที่เอามาทำเป็นน้ำตาลหวานๆแบบนี้นะคะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ไปทำให้เซลล์อักเสบซึ่งเวลาที่ร่างกายกินอาหารที่มันมีน้ำตาลเข้าไปเนี่ยร่างกายเลือดจะเป็นกรดนะจริงๆแล้วเลือดเขาต้องการความเป็นด่างที่อ่อนๆนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินเส้นเราแนะนำให้ไปกินข้าวกล้องดีกว่าเนาะหรือว่าถ้าเราจะกินข้าวเนี่ยถ้าเราเป็นมะเร็งเยอะแยะมากมายก่ายกอง หมายถึงว่ากินน้ำตาลมากไม่ได้เลยเป็นมะเร็งที่แบบมันยังมีเซลล์มะเร็งเยอะเนี่ยเวลาจะกินข้าวขาวเนี่ยแนะนำให้กินกับเครื่องเทศ การทำปรุงแบบเหมือนอาหารซาคาฮารีแบบเนี้ยแล้วเขาใช้ข้าวอินเดียเพราะข้าวอินเดียเนี่ยดัชนีน้ำตาลต่ำแต่ข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยโดยคนปกติทั่วไปก็กินได้เนาะแต่ถ้าเรายังเป็นมะเร็งอยู่หรือว่าเรามีอาการที่แบบ ดูแล้วค่ามะเร็งมันยังเยอะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระไม่ได้กินเบต้ากลูแคนไม่ได้กินยาหมอสมหมายไม่ได้กินไฟโตนิวเทรียนอะไรก็ตามแต่ เพื่อนๆก็ต้องมีชั้นเชิงทานข้าวกล้องแทนหรือว่าทานข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำแบบนี้เขาเรียกว่าเราจะเรียนรู้ชั้นเชิงในการกินนะคะ การกินเครื่องเทศเนี่ยดีมากเลยมันช่วยต้านการอักเสบเวลาสมมุติว่าเรากินของหวานเข้าไปนะเน้เนี่ยเวลากินก็มีแอบกินช็อกโกแลตเหมือนกันเนก็จะใช้วิธีการกินเครื่องเทศเข้าไปมันก็จะช่วยต้านการอักเสบเพราะว่าเวลาเรากินแป้งขาวเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าแป้งขาวเส้นขาวอะไรที่มันแปรรูปเนี่ย กินเข้าไปแล้วร่างกายมันจะเปลี่ยนจาก คาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลนะคะแล้วมันเป็นน้ำตาลเนี่ย พอเป็นน้ำตาลปุ๊บร่างกายนำไปใช้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไปเก็บเอาไว้ที่ตับแบบเนี้ยมันก็จะเป็นไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราอยากได้คาร์โบไฮเดรตที่ปลอดภัยกับหลอดเลือดก็คือคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติเส้นมะละกอ หัวมันหัวเผือกฟักทอง แบบนี้ หรือกินแต่กับ ซึ่งในหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะเพื่อนๆ เนี่ยจะบอกให้สมมุติว่าทำกับข้าวแบบในหนังสือเนาะกินแต่กับแบบนั้นน่ะจะได้ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะไม่ต้องกินเส้นไม่ต้องกินข้าวซึ่งตอนนี้ถ้ากินข้าวอย่างที่เนบอกถ้าเราจะกินข้าวหาข้าวที่มันดัชนีน้ำตาลต่ำ จะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวอินเดียซึ่งข้าวอินเดียของเนเนี่ยกลิ่นมันจะไม่ค่อยเหมือนข้าวหอมมะลิหรอก แล้วก็มันมีมอดนะคะซื้อไปเนี่ยมันจะมีมอดต้องทำใจนะเนบอกไว้ก่อนแต่ว่ามันก็ปลอดภัยในส่วนของดัชนีน้ำตาลต่ำแต่ถ้าใครไม่มีข้าวอินเดียเนแนะนำแบบนี้นะคะว่าข้าวที่เราจะกินเนี่ยเราควรกินกับเครื่องเทศเพราะว่าเวลาเครื่องเทศเขาจะไปช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดอันนี้นะคะ สรุปก็คืออาหารมะเร็งในโหมดของคาร์โบไฮเดรตคือคาร์โบไฮเดรตแปรรูปแป้งแปรรูปทุกชนิด เส้นทุกชนิดน้ำตาลด้วยนะน้ำตาล เนี่ยมันมาจากแป้งเหมือนกันนะมันมาจากคาร์โบไฮเดรตผงชูรสนี่ก็จริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการที่แปรรูปมาเนาะ พวกซอสพวกซีอิ๊วพวกนี้พวกอะไรที่เป็นวัตถุกันเสียวัตถุเคมีวัตถุแต่งกลิ่น เวลาสมมุติว่าเรากินนมกลิ่นวานิลาใส่วัตถุเคมีใส่นู่นใส่นี่มันจะมีคาร์โบไฮเดรตที่แปรรูปมาลักษณะแบบนี้มันจะไปทำให้เซลล์เราอักเสบถ้าเราต้องการที่จะแบบเป็นระดับมาตรฐานในการที่จะดูแลสุขภาพ เราตัดในส่วนที่ทำให้เกิดการอักเสบหรือถ้าเรายังตัดไม่ได้ก็มีความรู้เอาไว้นะคะเพื่อนๆอย่างน้อยเรามีความรู้เรากินอันไหนถูกไม่ถูกเรารู้ดีกว่าเรากินแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ได้คิดว่าการรู้เรื่องการอยู่บนโลกนี้แบบรู้เรื่องเนี่ยจะดีมากเลยนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยอย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวมาก็ต้องรู้นะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันสร้างการบาดเจ็บให้กับหลอดเลือดคำว่าเซลล์อักเสบก็คือกินเข้าไปแล้วเลือดมันกลายเป็นกรดเนื่องจากอะไรเนื่องจากน้ำตาลในแป้งขัดขาวเส้นขัดขาวเนี่ยมันส่งผลให้ มีน้ำตาลอยู่ในหลอดเลือดพอหลอดเลือดเจอภาวะมีน้ำตาลเข้าไปหลอดเลือดก็จะเกิดการ อักเสบพอมันอักเสบเป็นยังไงคะร่างกายเนี่ยจะต้องผลิตอินซูลินจากตับอ่อนเข้ามาเพื่อที่จะมา เขาเรียกว่ากำจัดน้ำตาลนะแล้วร่างกายเวลาเกิดการอักเสบร่างกายก็จะต้องสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาเพื่อไปปะผุการอักเสบลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือนั่นแหละพยายามกินจากธรรมชาติเดิมๆดีที่สุดสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องเมนูอาหารนะก็ซื้อหนังสือครัวไร้ผงชูรสของเนนะเล่มละ300 บาท มีบอกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะก็คลิปนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นอาหารมะเร็ง เนคิดว่าไม่ยากนะเรามาเรียนรู้แบบเรื่องอาหารของมะเร็งกันเนาะ แล้วเราจะได้ ไม่ต้องเป็นมะเร็งก็ได้ส่วนใครที่ ตอนนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งหรือเป็นมะเร็งอยู่แล้วอยากที่จะมีเขาเรียกว่าตัวช่วยเขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันไว้ก่อนหรือกำหนดได้ที่ว่าเราจะไม่ต้องเป็นโรคแบบนี้ก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะที่ร้านก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะมีสุขภาพที่ดีมีความรู้ที่ดีมีหนทางที่จะแก้ไขโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองนะคะโชคดีมีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เพื่อภูมิต้านทานแข็งแรง ปลอดภัยห่างไกลมะเร็งขอแนะนำยั่วเบต้ากูแคนค่ะ